ค่ะสวัสดีค่ะเยลเองวันนี้นะคะเยลจะมาอัดคลิปแกล้งแฟน ถามว่าทำไมเยลถึงต้องอัดคลิปแกล้งแฟนก็เพราะว่าตั้งแต่คบกันมาสองปีเนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้ค่ะเหิมเกริมหนักมากแกล้งเยลทุกที่ทุกเวลาดังนั้นวันนี้เราจะมาแก้แค้นกัน แฮะ นี่ค่ะ โอริโอ หลายๆคนก็คงรู้จักกันอยู่แล้วแหละวันนี้เยลจะมาทำโอริโอสุดแสนอร่อยให้แฟนกินนะคะโดยที่เป็นโอริโอไส้ ซอลยาสีฟันค่ะเค็มแต่ดีเห็นไหมคะถึงว่าเยลจะแกล้งแฟนเยลยังไงสุดท้ายแล้วเยลก็เป็นห่วงสุขภาพของเขากลัวฟันเขาจะไม่แข็งแรงแล้วก็เหงือกไม่แข็งแรงถ้าแปรงเนี่ยมันอาจจะเข้าไม่ได้เท่าไหร่ดังนั้นกินไปเลยดีกว่าจะได้ดีขึ้น ก่อนอื่นนั่นเองเพื่อความเนียนนะคะ เราก็ต้องฉีกให้มันเนียนๆก่อน ทำไมฉีกไม่ออกอ่ะ อ่ะออกแล้วเนียนบ้างไม่เนียนบ้างก็ไม่เป็นไร เพื่อความเนียนที่แท้จริงนะคะเดี๋ยวนี้ฉลาดค่ะจับได้ตลอดเวลาว่าแฟนจะแกล้งอะไร เราก็จะต้องเอา ชิ้นแรกเนี่ย เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าชิ้นเนี้ยเราจะกินให้เขาดู มาดูกันที่ ชิ้นที่สองเนี่ยแหละค่ะชิ้นที่เราจะแกล้งเขากัน แบะออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ปาดครีมทิ้งลงไป โอเค เหลือแต่ ตัวแป้งมันเปล่าๆแล้ว ขั้นตอนต่อไปพระเอกของเราเลยค่ะเค็มแต่ดี บีบลงไป จะได้เนียนๆ เลือกยาสีฟันที่มันสีขาวๆนะคะโอเคบีบไม่ต้องเยอะหรอกเอาประมาณนี้แหละ แค่นี้พอ ปาดหน่อยปาดน้อยปาดน้อยปาดน้อย โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันไม่เนียนอันนี้โอเคนะได้แล้วเนาะ เสร็จปุ๊บก็ เอาสองฝาประกบกันไปเลย หูเนียน เนียนไหม เนียนเนาะแล้วก็เอาชิ้นเนี้ยใส่กลับเข้าไปที่เดิม นะคะ อืมจ้ะ ใส่กลับเข้าไป แล้วก็ ชิ้นเนี้ยคือชิ้นที่เราจะกินโชว์นางนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เป็นชิ้นแรก โอเค ก็จะกลับเข้าไปเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้านางกินสีหน้านางจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ไปดูกันค่ะเออ
เอารูปก็เยอะไม่ใช่เหรอ
ก็รูปเยอะแต่ว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ไง
ต้องขอโหสิบสามนาทีจะไม่พอดิ
เอาค่ะ
เอาแล้วมากินอะไรฟันดำหมด
ที่เธอมองใจไม่มีเหลือที่ตรงไหนให้ฉันยืน
ถ้าเขาถ้ามันไม่พอจริงเขาต้อง ต้องรบกวนด้วยนะจ๊ะ
เห็นไหมกินปะ
ไม่กินอ่ะฟันดำ
กินได้
ไม่เอาฟันดำ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาเลย
ฟันดำจริงมันติดฟันแล้วมันคุยกับคนอื่นนะติดฟัน
กินหน่อยดิไม่รักกันเหรอ
เอ้าก็เขาต้องคุยคุยไปฟันดำเงี้ยนะ
เดียว
กินแต่ครีมนะ
อืม
ฮะ
อืม เห็นไหม
บ้าไม่เห็นมีครีมเลย
โอ้
เฮ้ยนี่มันยาสีฟัน
โอ้ โอ้จ้าทำไมวะ
ไม่กิน
โอ้
Yo, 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 yo.